สวัสดีตอนเย็นครับผม269วันนะครับเอาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12

ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ 35, 36, 37, 38, 39, 40, 4 1 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 59 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65, 66 67, 68, 69, 70 71, 72, 73, 74 75 76, 77, 78, 79 แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามโอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบสามฟองครับผมเอามาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพวกนี้